สิ้นปีนี้ได้ดูแน่นางเอกดังคัมแบ็กผลงานซีรีส์อีกครั้งในรอบ สาม ปี ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน นักร้องนักแสดงและอดีตสมาชิก ไอซ์วัน คิมมินจู ได้รับการเสนอบทบาทในละครโรแมนติกประวัติศาสตร์เรื่องใหม่ทางช่อง เอ็ม บี ซี เรื่อง Joseon's Ban on Marriage ชื่ออย่างเป็นทางการ หากคัดเลือกนักแสดงคิมมินจูจะร่วมงานกับคิมยองเด พักจูฮยอน ควอนฮยอนบิน นอกจากนี้ยังถือเป็นการกลับมาแสดงของคิมมินจูเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี หลังจากภาพยนตร์อิสระของเธอเรื่อง The Fall ในปี สองพันสิบเก้า Joseon's Ban on Marriage สร้างจากนิยายบนเว็บชื่อดังที่มีชื่อเดียวกัน เป็นเรื่องราวโรแมนติกเชิงประวัติศาสตร์ผสมผสาน และบอกเล่าเรื่องราวของกษัตริย์หนุ่มที่ออกคำสั่งห้ามการแต่งงานในโชซอน หลังจากสูญเสียภรรยาของเขาไป อยู่มาวันหนึ่ง หญิงสมรู้ร่วมคิดอ้างว่าวิญญาณของราชินีผู้ล่วงลับได้เข้าสู่ร่างของเธอแล้ว และปรากฏตัวต่อหน้ากษัตริย์ Joseon's Ban on Marriage คาดว่าจะออกอากาศทาง เอ็ม บี ซี ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้